ชาชีวะ ก็ออกมา ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ไม่ได้ไปประชุม โดยโพสต์เป็น เฟซบุ๊ก นะครับ ว่าไม่เข้าประชุมหารือกับพรรคการเมืองต่างๆรวมทั้งกกต.เนี่ย ตามหนังสือเชิญ หลังจากตอบรับว่าจะไปร่วม โดยคุณอภิสิทธิ์อ้างถึงความ ปลอดภัย และที่สำคัญ หนักไปกว่านั้นนายชวนนท์อินทรโกมารสุต ได้อ้างว่าที่คุณอภิสิทธิ์ งดประชุม ร่วมกับพรรคการเมือง โดยตัดสินในนาทีสุดท้าย โดยอ้างว่ามี กองกำลังติดอาวุธ จะมีการพลีชีพเพื่อกำจัดนายอภิสิทธิ์ ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมก็ตรวจสอบข้อมูลปรากฏว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์อ้างเนี่ย ผมมองว่า จากกรณีที่ สังคมไทยต้อง ผมเชื่อมันเป็นสังคมมีเหตุผล สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เป็น เอาเป็นข้ออ้างว่าจะมีกลุ่ม ที่มาทำร้ายคุณอภิสิทธิ์รวมถึงอ้างไปไกลถึงขนาดบอกว่า มีจะมีการระเบิดพลีชีพซึ่งผมมองว่าเป็นการจินตนาการของนายชวนนท์รวมถึงคุณอภิสิทธิ์ ว่าจะมีการทำร้าย เพราะกลุ่มมวลชนที่ไป ประท้วงรวมไปรวมถึงไป ขัดขวางการประชุมก็คือกลุ่มของกกปสนำโดยพุทธอิสระ รวมถึงกลุ่มผู้ ชุมนุม ที่เป็นกกปสในกลุ่มของ แจ้งวัฒนะ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ทราบข้อมูลมาว่า อันนี้ต้องถามคุณอภิสิทธิ์ว่าจริงหรือไม่ ว่าการตัดสินใจนาทีสุดท้ายเนี่ย มีคนในพรรคท่านนะครับบอกผม ว่าคุณอภิสิทธิ์จะไปแต่มีคำสั่งห้ามมาจากคุณสุเทพเทือกสุบรรณต้องถามว่าจริงหรือไม่ และสุดท้ายคุณอภิสิทธิ์ต้องมีเงื่อนไขนะครับ ว่าถ้าไม่ไปต้องมีสาเหตุ สุดท้ายต้องถามคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพว่าคุณสุเทพได้ให้พุทธอิสระที่ตอนแรกเนี่ย บอกว่าจะไปร่วมกับคุณสุเทพ ที่การไฟฟ้า ในการชุมนุมของการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตเมื่อวานนี้ก็วกกลับกระทันหันมาที่กกต.อันนี้จริงหรือไม่ สุดท้ายเพื่อเป็นคุณอภิสิทธิ์เป็นข้ออ้างว่าเมื่อมีการชุมนุมเนี่ย ตัวเองยังไม่ได้ไป ถ้าเป็นจริงนะครับ วันนี้คุณอภิสิทธิ์ต้องตอบคำถาม ต่อสังคมต่อประชาชนในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง พรรคเก่าแก่ครับประชาธิปัตย์มีอายุยาวนานที่สุดหกสิบแปดปี แต่คุณอภิสิทธิ์เอง บอยคอตการเลือกตั้งมาสองครั้ง คือปีสี่เก้า รวมถึง สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด แล้วพอ ยี่สิบสอง เมษายนห้าเจ็ด คุณอภิสิทธิ์ ก็หนีประชุม อันนี้ต้องตอบให้ได้ครับ ว่าสุดท้ายคุณอภิสิทธิ์ถูกกล่าวหามาโดยตลอด ว่าตัวเองเนี่ย บอยคอตการเลือกตั้งก็อ้างว่าต้องมีการปฏิรูปต้องสร้างกติกาให้เป็นธรรม แต่เมื่อมีการหารือเพื่อกำหนดการกติกาแทนที่จะเสนอที่ประชุมคุณอภิสิทธิ์กลับไม่ไป มองอย่างอื่นไม่ได้ครับวันนี้คุณอภิสิทธิ์ต้องตอบว่าฐานะพรรคการเมือง คนเป็นอดีต เป็นอดีตถึงนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีหลายกระทรวงเป็นอดีตสสหลายสมัย เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง แล้วทำไมจึงไม่รับผิดชอบ ต่อการเสนอความเห็นต่อที่ประชุม เห็นด้วยกับการเลือกตั้งไม่เห็นด้วยก็ไปพูดในที่ประชุม คุณอภิสิทธิ์เสนออย่างดีครับ ว่าอยากให้มีการถ่ายทอดสดซึ่งรัฐบาล โดยสรสก็อนุมัติให้มีการถ่ายทอดสดทั้งช่องเก้าช่องสิบเอ็ด สุดท้าย ผมมองอย่างอื่นไม่ได้ครับว่าเรื่องนี้ มันน่าจะเป็นเรื่องของ แก๊งปาหี คือแปลกใจครับ คุณอภิสิทธิ์บอกว่ามีการชุมนุม กลัวจะไม่ปลอดภัย แล้ว กลัวจะอ้างว่ามีการชุมนุมแล้วและที่สำคัญไปอ้างถึงว่าจะมีระเบิดพลีชีพซึ่งผมเชื่อว่าตำรวจข้าราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่เขามีการดูแลที่ประชุมทุกคนไม่ได้กลัวครับพรรคการเมืองเล็กก็ไม่ได้กลัว วันนี้ ผมมองอย่างอื่นไม่ได้ว่า ในการที่คุณอภิสิทธิ์ไม่ไปเนี่ย แสดงนัยยะทางการเมืองชัดเจน ว่าเรื่องนี้ น่าจะเป็นทฤษฎีสมคบคิด สองห้าห้าสองคนไทยเดือดร้อนจากแก๊งปาหิน สองห้าห้าเจ็ดคนไทยเดือดร้อนจากแก๊งปาหีครับ ผมเอาภาพ ว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์กลัวกลุ่มกกบส ของพุทธอิสระหรือกลุ่มผู้มาชุมนุมเนี่ย ผมเห็นภาพคุณอภิสิทธิ์ไปเจอคุณสุเทพที่สวนลุม ตอนมีการระดมทุน ในการจำหน่ายสินค้าช่วยเหลือเห็นไหมครับ ยังคล้องนกหวีดเลย คือข้ออ้างฟังไม่ขึ้น ผมจึงไม่แปลกใจว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พยายาม จะบอกสังคมว่าตัวเอง ไม่ไป ไม่เข้าร่วมประชุม เพราะไม่มั่นใจความปลอดภัยและห่วงว่าการการการประชุมนี้จะมีผู้ใช้อาวุธอาจจะมีการพลีชีพกำจัดนายอภิสิทธิ์ ซึ่งผมมองว่าเป็นการเป็นไปไม่ได้ เป็นข้ออ้างที่ ที่เห็นได้ชัดว่า คุณอภิสิทธิ์ต้องถามนะครับว่าตอนแรกตอบรับไปทำไม ทั้งที่พรรคการเมืองต่างๆเขาไปได้ตัวแทนเพื่อไทยครับน่ากลัวที่สุดแต่ยังเข้าไปเสนอความคิดเห็น นี่คือการสะท้อนถึงวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำทางการเมือง ว่าวันนี้คุณอภิสิทธิ์เอง ผมมองว่าน่าจะไร้วุฒิภาวะของความเป็นผู้นำ และที่สำคัญผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ประชาธิปัตย์ก็น่าจะบอยคอตอีก เพราะ คนในประชาธิปัตย์เขาลือกัน ว่าสสอดีตสสส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งเขาอยากจะลงเลือกตั้ง อันนี้ต้องถามคุณอภิสิทธิ์ว่าจริงหรือไม่ แต่ปรากฏว่าคุณคุณอภิสิทธิ์ไม่กล้าหักคุณสุเทพ เพราะนี้ ต้องถามคุณอภิสิทธิ์ว่าสุดท้ายคุณอภิสิทธิ์เป็นผู้นำพรรคหรือคุณสุเทพเป็นผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ ต้องตอบคำถามให้สังคมไม่เข้าใจนะครับวันนี้ ผมก็อยากให้ฉายาคุณอภิสิทธิ์ว่าผมไปดูว่าปีสองห้าสามศูนย์เนี่ยคุณอภิสิทธิ์ถูกกล่าวหาว่าหนีทหาร สองห้าสี่เก้า ถึงสองห้าห้าเจ็ดสร้างสถิติบอยคอตการเลือกตั้งสองครั้งในรอบห้าปี คนก็กล่าวหาว่าหนีการเลือกตั้ง ยี่สิบสองเมษายนห้าเจ็ด คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณอภิสิทธิ์เอง หนีการประชุมหารือกับกกตและตัวแทนพรรคการเมืองก็กล่าวหาว่าหนีอีก ผมเก็บสถิติเหล่านี้ครับ จึงให้ฉายาคุณอภิสิทธิ์ในขณะนี้ว่า มาร์คนางอายครับ คือน่าจะหนีตลอด แล้วการเลือกตั้งครั้งหน้า ผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์น่าจะบอยคอตการเลือกตั้งอีกหรือไม่ วันนี้ไม่คาดหวังครับ เพราะประเทศไทยเดินไปข้างหน้าครับไม่ต้องรอประชาธิปัตย์เพราะนั้นผมเชื่อว่าคนไทยวันนี้ต้องตาสว่าง กับพฤติกรรม กับการแสดงวุฒิภาวะของนายอภิสิทธิ์และสมาชิกประชาธิปัตย์ ว่าแทนที่พรรคการเมืองเป็นของประชาชน เป็นสมบัติของประชาชนมาจากเงินภาษีการสนับสนุนจากประชาชน แต่วันนี้ ประชาธิปัตย์ เคยกล่าวหา ว่าพรรคอื่นเป็นพรรคหลงจู้บ้าง เพื่อไทย พรรคนายกทักษิณครอบงำบ้างสุดท้ายผมถามว่าไอ้สิ่งนั้นคือข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอยวันนี้ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ถามคุณอภิสิทธิ์ว่าถูกคุณสุเทพครอบงำหรือไม่ จึงไม่แสดงวุฒิภาวะของความเป็น พรรคการเมืองในการที่จะหาทางออกให้ประเทศและสนับสนุนการเลือกตั้ง